ฮันแน่เข้ามาดูเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามกันใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Camp Buddy part ที่สองของรูทโยอิชิ <laughs> คราวที่แล้วเราค้างไว้ถึงตรงที่ว่าคุณยูริถามว่า งั้นพวกเธอจะไปทำกิจกรรม เอ้ย ถามเคนทาโร่คนเดียว ว่าเธอจะเลือกทำกิจกรรมอะไรล่ะ อะไรอย่างนี้ เคนทาโร่ก็จะบอก อืม ฉันอยากที่ผมอยากที่จะทำ อันนี้เราต้องตอบว่าสำรวจป่า
Scoutmaster Yuri?
เออ ผมขอไปสำรวจข้างในป่าได้ไหมครับ
Very good.
อ๋อ นั่นมันเป็นตัวเลือกที่ดูดีมากเลยนะเนี่ย
Don't wander off too far.
ดูแบบดูเขาเรียกว่าดูเหมือนแบบพวกนักผจญภัยอะไรอย่างนี้ ฉันอนุญาตให้เธอออกไปสำรวจได้นะ ตราบใดที่ เธอจะไม่หลงทางเพราะเธอออกไปไกลเกินไปน่ะ
Run along now.
<coughs> คุณควรจะไปถาม คุณควรจะไปถามคุณยูคิมุระด้วยนะ เกี่ยวกับพื้นที่บางอย่างนะ
Yeah.
ได้ครับคุณยูริ
See you soon.
อืม งั้นในตอนนี้คุณก็มีอิสระแล้วล่ะ ในการที่จะทำกิจกรรมของคุณ
Um.
เออ แล้วโยชิไปไหนกันเนี่ย อืม ฉันคิดว่าฉันต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะ ฉันไม่อยากจะหลงทางเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ เออ อันนี้มันจะแปลว่าอะไรดีอะ เสียง เสียงเหมือนแบบเสียงใบไม้อ่ะ กรับกรับกรับอะไรอย่างเงี้ย เฮ้อ มีบางอย่างอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นอ่ะ
Yoichi.
โยอิชิ นั่นใช่นายหรือเปล่า <laughs> ว้า โฮโฮ เฮ้ยแต่เออ เพิ่งมาสังเกตว่าเสียงเรียกเคนทาโร่มันเรียกชื่อโยอิชิว่าโยอิจิอ่ะ แต่คี <laughs> แต่กีขอเรียกว่าโยอิชิแล้วกันนะ กีถนัดเรียกโยอิชิไปแล้วอ่ะ
Stay calm, Keitaro. If you don't move, it won't bite you.
ใจเย็นๆนะ เคนทาโร่ เอานี่คือคุยกับตัวเองเหรอ ไม่ได้คุยกับหมาเหรอ นึกว่าคุยกับหมา เฮ้ย ใจเย็นๆนะเคนทาโร่ ถ้านายไม่ขยับตัวมันก็จะไม่กัดนายนะ
Good dog.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Nice dog.
เออเออเป็นเด็กดีนะไอหมาน้อย
Don't hurt me, please.
เออ อย่าทำอะไรฉันเลยนะขอร้องล่ะ
I swear I'm not delicious.
ฉันฉันสาบานนะว่าฉันไม่ได้อร่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่หมา หมาไม่กินคนหรอกโอ้น่ารักจังเลยง
Aw, who's the good girl? Who's the good girl?
ู
Yes, you are.
โอ้เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ยหมา อ่าใครกันเนี่ยที่เป็นกู๊ดเกิร์ล ใครที่เป็นกู๊ดเกิร์ลฮะ
Y- Yoichi?
ฮะโยอิชิ
Why the hell are you here?
แล้วมาทำนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
I was looking for you so we could explore together.
ฉันกำลังตามหานายอ่ะเพื่อที่จะให้เราไปสำรวจพื้นที่ในป่าด้วยกัน
It's dangerous here.
ที่นี่มันอันตรายนะเฟ้ย
You should have told me before that you were gonna go here.
นายควรจะบอกฉันก่อนไม่ใช่หรือไงถ้านายจะมาที่เนี่ย
What if I weren't here? This dog would have attacked you.
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่อยู่ที่เนี่ย ฮะ สุนัขตัวนี้มันกัดนายไปแล้วเนี่ย
Yoichi, are you?
โยอิชิ ไม่ใช่ว่านาย
Don't get the wrong idea. I'm not worried about you.
อย่าคิดอะไรโง่ๆแบบนั้นอ่ะฉันไม่ได้เป็นห่วงนายซะหน่อย
I'm worried if the Scoutmasters will hurt my dog if she bites anyone.
<coughs> หนุ่มซึน ฉันก็แค่กังวลว่าสเกลมาสเตอร์จะทำอะไรสุนัขของฉันถ้ามันกัดนาย
That's your dog?
นั่นสุนัขของนายเหรอ
Yeah, her name is Yuki. Pretty, isn't she?
ใช่ เธอชื่อยูกิอ่ะแล้วเธอก็น่ารักมากใช่ไหมล่ะ
Why isn't she in the camp with us?
แล้วทำไมเธอไม่ไปอยู่ในค่ายอ่ะ
That stupid Yoshinori wouldn't allow me to keep Yuki there anymore, just because she bit someone last year.
กี่ขอพักกินน้ำแป๊บนึงอยู่ดีๆก็คันคอแบบแปลกๆไม่รู้สาเหตุ โอเคมาเริ่มกันเลย <laughs> ก่อยโง่โยชิโนรินั่นมันไม่ยอมให้ฉันเก็บยูกิเอาไว้ที่นั่น เพราะก็แค่เธอไป ก็แค่เธอไปกัดใครสักคนเมื่อปีที่แล้วเอง
She was just trying to protect me. Isn't that right, Yuki?
เธอก็แค่จะพยายามที่จะปกป้องฉันใช่ไหมล่ะฮะยูกิ
Well, she almost attacked me too.
แต่เธอก็เกือบจะกัดฉันเหมือนกันนะ
She's just not used to seeing new people, all right?
เธอก็แค่ไม่ชินกับ เจอ เธอก็แค่ไม่เคยชินกับการเจอคนใหม่ๆอ่ะใช่ไหม
You don't understand how hard it is to be alone!
นายไม่เข้าใจหรอกว่าการอยู่คนเดียวน่ะมันยากขนาดไหน
I'm sorry, I didn't mean to say that.
ฉ- ฉันขอโทษนะเอาเหี้ยดึงดราม่าเร็วชิบหายเลยปรับอารมณ์ไม่ทัน ตอนแรกยังหมาน่ารักอยู่เลย ฉ- ฉ- ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย
Mm-hmm.
เออ
I get why she'd attack people like that.
ฉันเข้าใจนิดหน่อยแล้วว่าทำไมเธอถึงทำร้ายคนอื่นแบบนั้นอ่ะ
Hated by everyone. Feared by everyone.
เธอเกลียดทุกคนและเธอก็กลัวทุกคนด้วย โอ้ยโอ้พอเดาได้แล้วว่าเนื้อเรื่องของโยอิชิจะเป็นยังไงอ่ะ คือถ้าทุกคนหาว่ากี่รู้ดีนะแต่คือ
Abandoned.
พอเดาได้นิดหน่อยแล้ว ถูกทิ้ง
Yoichi.
โยอิชิ
No one knows what Yuki's been
เชี่ยขอให้อย่าเป็น อย่างที่คิดเลยอ่ะ คือตอนนี้คิดอะไรในหัวได้อย่างนึงอ่ะแต่คือขอให้อย่าเป็นอย่างที่คิดเลย เฮ้ยไม่มีใครรู้หรอกว่ายูกิผ่านอะไรมาบ้างอ่ะ เออแล้วอย่า spoil นะทุกคน รู้ว่าทุกคนน่าจะดูมาก่อนอยู่แล้วแหละแต่คือไม่ต้อง spoil กี่นะ จุดๆ
Yoichi? Was Yuki a stray dog?
โยอิชิ ยูกิเขา เป็นหมาจรจัดหรือเปล่าอ่ะ
<sighs>
เฮ้ย
Go, Yuki. Scram before someone else sees you. I'll go back to her as soon as I can, okay?
ไปเลยยูกิ กลับไปก่อนที่จะมีใครมาเห็นเธอ ฉันจะกลับไปหาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเค
I found her lying on the streets long ago.
ฉันเจอเธออยู่ตัวเดียวที่ถนนมานานมาแล้ว
Cold, hungry, and alone.
หนาว หิวแล้วก็อยู่คนเดียวด้วย
I could never forgive the person who made her feel like that.
ฉันไม่มีทางให้อภัยใครก็ตามที่ทำให้เธอรู้สึกอย่างนั้นหรอก
And you, Keitaro!
และนายเคนทาโร่
Don't you dare tell anyone about Yuki and everything I just told you. Or else, I'm really gonna kick your butt.
นายคงจะไม่บอกใครเรื่องยูกิ แล้วก็ทุกเรื่องที่ฉันเพิ่งจะพูดกับนายไปใช่ไหมฮะไม่งั้นฉันจะเตะก้นนายแน่
Right. I won't tell a soul.
อ่ะเข้าใจแล้วฉันไม่บอกใครอ่ะสัญญาด้วยด้วยจิตวิญญาณ
Good. Now come with me and I'll show you around.
ดีงั้นตอนนี้ก็มาฉันจะ โชว์อะไรให้นายดูเอ่อฉันจะโชว์ให้นายดูรอบๆ
I know these parts of the woods like my own backyard.
ฉันรู้ทุกส่วนของสวนเฮ้ยฉันรู้ทุกส่วน ลิ้นพันฉันรู้ทุกส่วนของป่าเนี่ยแหละ มันเหมือนกับสวนหลังบ้านของฉันเองอะ ประมาณว่ารู้เหมือนกับเป็นบ้านตัวเองเป็นส่วนหลังบ้านอะไรแบบนี้ ฉันประหลาดใจมากเลยนะเนี่ยที่เห็นว่าโยอิชิมีจุดอ่อนโยนกับสัตว์แบบเนี้ย แต่ว่า ฉันแปลกใจตรงที่เขาเลือกที่จะปกป้องยูกิ ดูเหมือนว่าเขาอืมไอ้แป๊บนึงนะ ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้แค่พูดกับยูกิเท่านั้น และด้วยเหตุนี้กิจกรรมของวันนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุด ก็คือไม่ได้แค่พูดลอยๆเฉยๆแต่ดูใส่ใจอะไรอย่างนี้ที่เคนทาโร่หมายถึง
Very good.
เชื่อเราเราคือ คือตัวเองก็เป็นคนเซนดี้ด้วยแต่ เราอย่าไปเพิ่งไปสนใจตัวเองดีกว่า โอเคข้าม อันนี้จะเป็นตอนที่คุณโกโร่เข้ามาเจอเราทะเลาะกับ ไทกะ แล้วคราวนี้เขาจะถามว่า เออบอกฉันมาสิทำไมนายถึงเลือกที่จะมาเข้าค่ายที่เนี่ย อันนี้เราก็ต้องตอบว่า เออมันเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบ เพื่อความสะดวกสบายอะไรประมาณนี้เหรอ
I can't say that.
อ่ะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะเนี่ย
This is no time to make a joke.
อืม นี่ไม่ใช่เวลาจะมาล้อเล่นซะหน่อย
Can't answer my question. I see.
ตอบคำถามของฉันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
If you have no real purpose why you're here, then this place must have really lost its meaning.
หากนายไม่มีจุดประสงค์ อะไรในการอยู่ที่เนี่ย มันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอก
Is this why I heard from Sir Goro that he could be forced to close the camp?
นี่คือเหตุผลที่ฉันได้ยินมาจากคุณโกโร่ใช่ไหมเนี่ยว่าเขาจะปิดค่ายเนี้ย
Or was he just angry at that time, that he said those things to Scoutmaster Yoshi?
หรือตอนนั้นเขาแค่โกรธเพราะว่ากำลังคุยกับคุณโยชิอะ
I should at least give him an answer to change his mind.
อย่างน้อยฉันก็ควรที่จะให้คำตอบกับเขาเพื่อที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจนะ
I... I want to make the greatest memories here with my friends.
ผมอยากจะสร้างความทรงจำที่ยิ่งใหญ่กับเพื่อนๆที่นี่
This camp was meant to create greater things, things that one will forever carry with him.
ค่ายเนี้ยมันค่ายเนี้ยมันมีขึ้นเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น สิ่งที่มันจะติดตัวนายไปตลอด
It's more than just puny memories of friends that fleet by like nothing more than dust in the wind.
มันเป็นมากกว่าความทรงจำหรือเพื่อนๆ อืม มันมากกว่าฝุ่นใน มันมากกว่าฝุ่นที่อยู่ในสายลม โอ้โอ้ยกดผิดเด้อ
But...
แต่แต่ว่า
Stop! I've heard enough to know how well you understand the essence of this place.
หยุดพูดไปเลย ฉันได้ยินมามากพอแล้วว่า นายเนี่ย เขาไม่ได้เขาเรียกว่า นายเนี่ย ไม่ได้เข้าใจอะไรวะไม่ได้เข้าใจอะไรสำคัญของที่เนี่ยเลย
Now go ahead. I don't want to see you getting in trouble with your so-called friends ever again.
ถูกป่ะ คือจะบอกว่าเจอคำศัพท์เกม Dramatical Murder เข้าไปนี่คือแบบต้องมานั่งดูตัวเองตอนแปล Camp Buddy เลยว่าแปลถูกหรือเปล่า ตอนนี้ก็แค่ไปได้แล้ว ฉันไม่อยากเห็นนายมีปัญหากับคนที่นายเรียกว่าเพื่อน อีกครั้ง หรอก
Yes, sir.
อ่าครับ
Memories, huh?
เฮ้ย ความทรงจำอย่างนั้นเหรอ
Is that what you saw in him?
นั่นคือสิ่งที่นายเห็นในตัวเขาหรือไงอ่ะ อันนี้พูดถึงโยชิโนริ เอ๊ะ something นะเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ อันนี้คือตอนที่มากินอาหารเย็นกันที่เมนฮอล นัสมิจะจั่วหัวมาว่า ก็คือเหมือนคุยกันตอนกินข้าวอ่ะ แล้วนัสมิก็จั่วหัวมาว่า นายจำเรื่องอะไรได้ดีที่สุดอะตอนที่แบบไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ต้องตอบว่ามัสเมโล่
I know.
ฮ่าฉันจำตอนที่เราย่างมัสเมโล่ได้อะบนแคมป์ไฟ
I'm awesome.
ทั้งหมดนี่มันก็ต้องขอบคุณฉันไม่ใช่เรื่องไงที่เอามัสเมโล่สุดพิเศษเนี่ย มาให้กินในตอนนั้นอะในตอนกลางคืนอะแล้วฮิโร่ก็เพิ่มไอเดียที่จะใส่ช็อกโกแลตแล้วก็แครกเกอร์เข้าไปในมัสเมโล่นะ แล้วมันก็ทำให้รสชาติดีขึ้น
Yeah, sure.
โอ้ใช่ ใครจะไปคิดหรอว่ามัสเมโล่เนี่ยมันจะรสชาติดีขนาดเนี้ย
Oh, really?
อ๋อจริงเหรอ โยชิ และนายชอบอาหารของฉันใช่ไหมล่ะ อืมฮึอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ฉันกำลังพูดถึงมาร์ชเมลโล่ต่างหาก
Anyway.
ทะเลาะกันตลอดเลยเว้ยสองคนนี้ ตอนนี้เราก็ได้นึกถึงช่วงเวลาที่สำคัญครั้งหนึ่งไปแล้วนะ เคนทาโร่ แล้วฉันคิดว่า อืม แล้วฉันคิดว่านายก็น่าจะสามารถเริ่มเขียนมันได้แล้ว น่าจะหมายถึงไดอารี่ จริงด้วย โอ้ my god โอเค ข้าม เชี่ยฉากในตำนาน <laughs> อันนี้ อันนี้ ฮิโร่จะถามว่า เออ แล้วนายอะเคนทาโร่ นายชอบร่างกายแบบไหนอะ เดี๋ยวขอ fix เสียงฮิโร่เลยละกัน เสียงฮิโร่นี่ขอเสียงแบบนี้เลย แล้วนายล่ะ เคนทาโร่ นายชอบร่างกายแบบไหนกันนะ เสียงแบบกวนๆหน่อยๆ เออ อันนี้เราต้องตอบว่า อ่า ก็ ก็แบบ มี เขาเรียกว่าเหมือน มีเนื้อหนังแล้วก็กล้าม กล้ามเป็นมัดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันคิดว่าฉันชอบหุ่นที่แบบมีเนื้อหนังแล้วก็มีกล้ามอ่ะ เออ ว้า ทำไมฉันถึงพูดแบบนั้นต่อหน้าทุกคนเนี่ย โอ้ my god <laughs> ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมล่ะว่านายจะต้องชอบกล้ามเนื้อเฮ้อ มัน มัน มันก็ใช่อะนะ เฮ้ย ฉันเดาว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะเนี่ย แม้แต่ฉันก็ยังอยากจะเพิ่ม เขาเรียกว่าไง เพิ่มกล้ามเนื้ออีกสักนิดนึงอ่ะ
How about we...
แล้วนายอยากจะจับหน้าท้องของฉันไหมล่ะเคนทาโร่
What?
<laughs> เดี๋ยวนะอะไรนะ
I know you wanna do it.
อ๋อ เดี๋ยวนะหมามึงพร้อมใจกันเห่าเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ มาเลย ฉันรู้ว่านายอยากที่จะทำมันนะนะ
Uh,
ว้า
are you okay?
เคนทาโร่ นายหน้าแดงเกินไปแล้วนะ
Are you alright, Keitaro?
อ๋อ นายเป็นอะไรหรือเปล่านะ เคนทาโร่
Uh,
เออเออ ฉัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรากำลังอาบน้ำด้วยกันอ่ะ
you don't have to be shy around us, Keitaro. You're like a brother to us now.
นายไม่ต้องอายหรอกนะ เคนทาโร่ นายก็เหมือนเขาเรียกว่า นายก็เหมือนน้องชายของเรานะในตอนนี้
Just take a look at Yoichi, for example. He's already shameless to show his
ลองดูอย่างโยอิชิดิเขาไม่มีแม้กระทั่งยางอายด้วยซ้ำอ่ะ
thing in front of us.
ที่จะโชว์ต่อหน้าเรา
Hey,
โชว์ จุดๆๆด้วยนะ
I can swing my dick wherever I want to. We're all guys here.
เฮ้ย ฉันสามารถแกว่ง <laughs> แกว่งเลยเหรอ ใช้คำว่าแกว่ง แกว่งไอ้นั่นของฉันไปได้ทั่วเลยตอนที่เรายังอยู่ที่เนี่ย
Hey, me too.
เอ้ย เอ้ย เหี้ยฉากนี้มันฉากในตำนานนี่หว่า ฉันสามารถหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย ดูสิ ดูสิ
Uh,
เคนทาโร่ก็เหี้ยอะไรเนี่ย อืม <laughs> ทำไมนายถึงเล็กขนาดนั้นล่ะเฮ้ฮิโร่
Hey.
หมายถึงแขนน่ะ แขนเล็กจัง เฮ้ย มันใหญ่กว่าที่นายคิดไว้เยอะน่ะ มันก็แค่ยังไม่ตื่นตัว ไอ้นี่ก็หมายถึงแขนนะ เฮ้อ นั่นมันเล็กเกือบเท่าฮันเตอร์เลยนะเนี่ย
But.
เฮ้ย แต่ แต่ แต่ว่า เฮ้ย ของนัตสึมิยาวนะ มันเกี่ยวอะไรกันนะฮันเตอร์ What?
That sucks.
มันไม่ยุติธรรมเลยนะเนี่ยมันไม่แฟร์เลยพวกนายนี่ขี้โกงใช่ไหม
That sucks.
เอ้าเผลอคลิกซ้ำ
Isn't this exciting?
อ่ะดูดูสิเคนทาโร่ทุกคนก็ปกติเดียวกับเรื่องนี้เห็นไหมฮะ
Here, let me show you.
ทีนี้ไหนโอ้กูเครียดเลยแต่ละคน ทีนี้ฉันจะโชว์ของฉันให้ดูด้วยนะ เฮ้ไอ้นูเข้ามานี่สิว้า
Keitaro?
เคนทาโร่
Oh.
เออฉันคิดว่าฉันคิดว่าฉันจะขอไปอาบน้ำแบบส่วนตัวไอ้เหี้ยตรงนี้ต้องตัดบ๊ายบายลาก่อนทุกคนอันนี้จะเป็นตอนที่เคนทาเคนทาโร่เอ้ยไม่ใช่เคนเออถูกละเคนทาโร่โดนถามว่าเออนายคิดจะไปทำอะไรอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีกิจกรรมฮีโร่ถามเคนทาโร่ก็บอกว่าฉันคิดที่จะเราอันนี้เราต้องตอบนอน
Yeah, that's right.
ฉันคิดว่าฉันควรจะนอนให้มากกว่านี้นะ
Yeah.
อืมอ๋องั้นจะรออะไรอยู่อ่ะก็ไปเริ่มเลยดีกว่า
Hmm.
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะว่าทำไมเราจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำอะไรโง่ๆอย่างเช่นการการร่วมกิจกรรมด้วย
I see.
มันก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจนะที่ดูเหมือนว่าเคนทาโร่จะไม่มี energy ในเช้าเนี้ยไม่มีพลังงานงั้นในตอนนี้เรามาเขาเรียกว่างั้นในตอนนี้เรามาเริ่มกินอาหารกลางวันกันดีไหมเพื่อที่จะให้เคนทาโร่เขา boost พลังงานมากขึ้นเราทุกคนสามารถพักผ่อนได้นะถ้าวันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วโอเคตัดโอเคตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ทุกคนไม่มีหาอะไรทำกันแล้วก็เลยมานั่งเล่าเรื่องผีกันแล้วคราวนี้ก็มีเสียงเดินอยู่ข้างนอกฮันเตอร์ก็ทุกคนก็กลัวแล้วฮันเตอร์ก็ถามว่านั้นมันอะไรนะนั่นมันอะไรนะอันนี้เราจะต้องตอบว่ามันก็แค่ลมนะ
Maybe.
มันก็น่าจะเป็นแค่ลมพัดประตูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
Yeah, sure.
เออมันมันมันก็ใช่อ่ะนายรู้นายก็รู้ใช่ไหมล่ะมันเป็นเพราะพายุมันเป็นเพราะพายุฝนไงหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะ
Yoichi.
โยอิชิทำไมนายกลัวเหรอ
I'm not scared.
เอออะไรฉันไม่มีทางหรอก นะ
I've read about this before.
นี่ ฉันก็เคยอ่านเรื่องที่คล้ายๆกับที่ฮีโร่เล่าอยู่เหมือนกันนะนะ
I'm sure of it.
และฉันยืนยันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ ฉันเคยอ่านในหนังสือพิมพ์ไม่กี่ปีที่แล้วเอง
What should we do?
สั่นกลัว แล้วทุกคนในค่ายก็ถูก Scoutmaster ฆ่าตายกันหมดเลยอ่ะ
Hey, stop it!
เชื่ออะไรเนี่ย นางผี ฮันเตอร์นั่นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยในตอนเนี้ย
What?
อะไรอ่ะ ฉัน อืม นี่นายจริงจังจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ฉันก็แค่แต่งเรื่องขึ้นมาเองอะนะ
What?
เออเอออะไรอ่ะ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้า
I...
อืม ฉันได้กลิ่นใครสักคนด้วยอ่ะ แต่แต่แต่ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นใครอ่ะ
Hero?
ฮิโร่นี่มันไม่ตลกแล้วนะเนี่ยนายแกล้งอะไรหรือเปล่าเนี่ย
No, I'm not.
มันไม่ใช่ฉันซะหน่อยนะฉันสาบานอ่ะ
Can you stop that?
อืม เออ งั้นใครสักคนไปเช็คหน่อยได้ไหม
Mister Perfect!
เฮ้ย Mister Perfect เออ นายก็ไปดิเฮ้อชอบ <laughs> อารมณ์แบบชอบอะไรวะเหมือนแบบรับนายรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยไปเช็คดูสิ
Hey!
เออเฮ้ย ฉันไม่มั่นใจว่าฉันอยากจะทำแบบอย่างอย่างนั้นนะนะ
What?
เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงกรีดร้องว้า
Huh?
What the fuck <laughs> ไม่มี fuck
Sir Goro!
คุณโกโร่
What happened?
เกิดอะไรขึ้นกับพวกนายทุกคนที่เนี่ยเนี่ยดูเหมือนว่าพวกนายเจอผีอย่างนั้นแหละ
Oh, I apologize.
เออผมขอโทษนะครับคุณโกโร่พวกเราก็แค่เล่าเรื่องที่น่ากลัวแล้วมัน ก็
Is that so?
เรื่องน่ากลัวอย่างนั้นเหรอแล้วใครจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้เนี่ยฮะ
Sir?
เออมันเป็นไอเดียของผมเองอะ
Disappointing.
นายคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีหรือไงที่จะมาเล่าเรื่องแบบนั้นในเวลากลางคืน
You should be ashamed of yourself.
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสเกลเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นก็สเกลนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ Scoutmaster <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกเสือคนอื่นได้ยินแล้วก็นึกว่ามีคนบาดเจ็บ
I'm sorry.
เออมันมันก็แค่เพื่อความสนุกเองอะจุดๆ
I'm really sorry.
ผมสัญญาว่ามันจะไม่มีเรื่องเลวร้ายนะครับ
I hope you don't mind.
พวกเราก็แค่พวกเราก็แค่พยายามที่จะสนุกกันเพราะว่ามันไม่มีกิจกรรมอะไรเลยในวันนี้
Duh.
ใช่ มันอะไรอะ What มันดีกว่าไอ้งานศิลปะน่ากลัวน่ากลัวหรือไม่ก็ การเขาเรียกว่าไงคราฟของอะไรอย่างงี้
Well...
เคนทาโร่พยายามเคนทาโร่ก็แค่พยายามที่จะมีช่วงเวลาดีๆกับทุกคนเท่านั้นเองอ่ะ ฮึดีจริงๆ
I'm watching you.
ก็แค่อย่า ก็แค่อย่ากรีดร้องแบบนั้นอีกอ่ะ ฉันไม่ต้องการเขาเรียกว่าไงฉันไม่ต้องการเข้าใจผิดอีกแล้ว แล้วก็ไปนอนได้แล้วนี่มันดึกมากแล้ว
Sir!
อ่ะอ่ะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย The take care of อันนี้ก็สำนวน เฮ้ย เราต้อง ดูแลตัวเองอีกแล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เหรอเอ้ยกดผิด กด skip เฉยเลย <laughs> โอเค หลังจากนั้นมันก็จะแบบโอ้ยโชคดีจังไปสักทีอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบทุกคนก็เข้านอนตัดจบอย่างนี้เลยโอเคสำหรับวันนี้กิ๊กก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน สำหรับใน part นี้นะ แล้วก็ ตอนนี้ที่กี่ลงคลิปนี้ก็น่าจะยังไม่ได้กลับกรุงเทพหรือมั้ง ก็รออีกสักสองสามวันก็น่าจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมโอเคสำหรับวันนี้กี่ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย เจอกัน part หน้า